วันนี้ฝนตกหนักมากนะครับ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ น้ำก็ขังหลังคาจนหลังคาล่มเลยนะครับ ส่วนบ่อตรงนี้ก็น้ำท่วมขึ้นสูงนะครับ จน cable tie ที่รัดไว้ก็ขาดนะครับ แล้วน้ำก็รั่วออกตรงมุมด้านบนนู้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่ากุ้งจะหลุดออกไปบ้างหรือเปล่านะครับ ก็เลย ต้องล้างบ่อนะครับ เช็คดูกุ้งนะครับ เดี๋ยวก็จะมานับกันครับว่ากุ้ง เหลืออยู่ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ เพราะว่าไปเหยียบใส่นะครับ น้ำขุ่นมองไม่เห็น สรุปนะครับ กุ้งที่นับก็ อัตราการรอด เกือบ 100% นะครับ ก็รู้สึกว่าจะมีแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์หายไปอย่างละ1ตัวนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะผมนับผิดตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะครับ แล้วก็มีกุ้งที่เหยียบโดนตายไป1ตัวนะครับ ก็เกือบจะครบ 100% นะครับ ก็ 99% นะครับ กุ้งที่เหลืออยู่ นะครับ ตอนนี้ก็จะเตรียมบ่อสำหรับเลี้ยง แม่พันธุ์นะครับที่ ไข่แล้วนะครับ 11 ตัว ก็จะลองเลี้ยงในบ่อนี้บ่อเดียวเลยนะครับ ก็ดูว่า อีกประมาณ 20 วันนะครับ ผมจะมาดูอีกครั้งหนึ่งว่า กุ้งสลัดไข่ไปแล้วหรือว่ายังมีไข่อยู่นะครับ ซึ่งถ้าหากยังมีไข่อยู่ ก็จะเอาออกมาแยกเลี้ยงนะครับ จะหาตะกร้ามาใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตอนนี้ ตะกร้าหมดนะครับ ไม่สามารถจะแยกเลี้ยงกุ้ง เป็น ช่องละตัวได้นะครับ ตะกร้าละตัว ก็จะเลี้ยงรวมกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเตรียมบ่อให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาปลา หางนกยูงนะครับ ที่อยู่ในนี้ออกนะครับ เมื่อกี้นะครับ ผมก็จับกุ้ง แม่พันธุ์ได้ตัวหนึ่งนะครับ น่าจะมุดรู ท่อนี้ออกมานะครับ ซึ่งก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่ากุ้งจะ มุดออกมาได้เหมือนกันนะครับ กุ้งก็มุดออกมาตรงนี้ ก็เลยจับได้ตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ในบ่อนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สรุปได้ว่าอัตราการรอดของกุ้งนะครับ แม่พันธุ์ที่ปล่อยไปครั้งแรก 76 ตัว รอดทั้งหมดเลยนะครับ มีที่ตายอยู่ตัวเดียวนะครับ ที่ผมเผลอไปเหยียบโดนนะครับ ก็คือไม่มีกุ้งตัวไหนหลุดรอดออกจากบ่อไปได้ แล้วก็ไม่มีตัวไหนที่ตายเลยนะครับ ส่วนตัวผู้หายไป1ตัวนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมนับผิดก็ได้นะครับ ตอนเอากุ้งใส่นะครับ การเลี้ยงในบ่อแบบนี้นะครับ กุ้งแม่พันธุ์ทั้งหมดที่เลี้ยงไประยะเวลา 2 เดือนกว่านะครับ รอดหมดทุกตัวนะครับ ส่วนตอนนี้ผมก็เตรียมบ่อสำหรับเลี้ยงแม่ไข่นะครับ ฝนก็เริ่มตกลงมาอีกแล้วนะครับ จากที่เมื่อกี้หยุดไปแล้วนะครับ ก็ทดลองดูว่าการที่เลี้ยงกุ้งแม่ไข่หลายๆตัวในพื้นที่แคบๆแบบนี้ กุ้งจะสลัดไข่หรือเปล่า ก็อีก 20 วันนะครับ ผมจะมาดูว่ากุ้งเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะตอนนี้ตะกร้าที่ใส่แยกกุ้งผมก็หมดด้วยนะครับ ถ้าอีก 20 วันตัวไหนที่ยังมีไข่อยู่นะครับ ก็คงใกล้จะลงเดินแล้วนะครับ ผมก็จะจับแยกใส่ตะกร้านะครับ ส่วนตัวไหนที่สลัดไข่ไปแล้ว ผมก็จะเอามาใส่บ่อผสมกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ถือเป็นการทดลองไปในตัวด้วยนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกหนักมากขึ้นอีกแล้วนะครับ จากที่เมื่อกี้หยุดไปแล้ว ตรงนี้ผมก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปซ่อมหลังคาบ่ออีกฟากหนึ่งนะครับ ซึ่งน้ำฝนลงไปขังนะครับ ทำให้หลังคาทรุดนะครับ